มาแล้วครับขบวน 418 อ้าวรถไฟมา มีคนเดินอยู่ บนหลังรถไฟ2คนนะครับหันหลังให้ด้วย วันนี้ขบวน 418 ช้าอยู่ 87 นาทีนะครับ สาเหตุก็คือช้าตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วครับขบวน 415 เกียร์พังนะครับ ช่วงพังตั้งแต่ก่อนเข้าท่าพระนะครับ 415 นี่เมื่อเช้าช้า100 กว่านาทีนะครับผม